ข้างหน้าครับตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมเนี่ยก็เข้าไป ไม่ฟิตพอที่จะลงสนามเป็นตัวจริงในวันนี้ครับ ส่วนปตท.ระยองครับวันนี้กับ
นักเตะทั้งสองทีมก็กำลังเดินจับไม้จับมือครับ
ครับ วัชรพงศ์ครับ เลี้ยงจี้เข้ามาในกรอบเขตโทษวัชรพงศ์ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับวัชรพงศ์จันงามครับ โอ้โหจังหวะนี้ บูบากาอิซูฟูครับ หยอดมาจังหวะนี้ได้มงแล้วก็เรียบร้อยครับ2-0ครับวัชรพงษ์จันงามคนเดิมครับ ประตูที่3ของเขาในฤดูกาลนี้ครับแล้วก็เป็นประตูที่2ครับให้เอฟสราวุธณัฐศาสตร์โคเน่ยังไปได้ครับสุดเส้นหลังแล้วเปิดมาจังหวะนี้ เข้าชาร์จครับแล้วก็ทำอ้าวครับจังหวะนี้บอลยังไม่ขาดได้ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับ3-0ครับโอ้โห ไปทาง
เกมการแข่งขันครับทางด้าน FC ภูเก็ตครับ เปิดบ้านเอาชนะทางด้านปตท.ระยองไป3-0ครับโดยได้ประตูจากทางด้าน วัชรพงษ์จันงามในนาทีที่6แล้วก็นาทีที่72ครับ นี่ครับถือว่าฟอร์มดีครับ4นัดหลังสุดนี่โค้ชพงษ์พาลูกทีมเก็บชัยชนะรวด4นัดครับ กลับมาอยู่สู่ในเส้นทางการลุ้นขึ้นไปเล่นไทยพรีเมียร์ลีกครับ